กรมอนามัยชวนประชาชนทำความสะอาดบ้านและที่ทำงานให้ปลอดจากฝุ่น เพื่อเป็นการลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน มีแนวโน้มพบผู้ป่วยปอดอักเสบเพิ่มขึ้น ซึ่งหากผู้ป่วยบางรายได้สัมผัสฝุ่น อาจมีอาการระคายคอ ไอมีเสมหะบ่อยขึ้น และมีน้ำมูกมากขึ้น เพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพ และเป็นการป้องกันตนเองจากโควิด สิบเก้า ควรใส่ใจทำความสะอาดบ้าน และที่ทำงานตามหลักสุขาภิบาล เพื่อลดฝุ่น และแหล่งสะสมเชื้อโรคที่ส่งผลกระทบต่อทางเดินหายใจด้วย โดยสามารถช่วยกันลดฝุ่นได้ง่าย เริ่มจากทำความสะอาดภายในบ้าน และสถานที่ทำงานของตนเอง โดยขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ หนึ่ง คัดแยกสิ่งของที่ไม่จำเป็นหรือไม่ใช้แล้วออกไป เพราะจะเป็นแหล่งสะสมฝุ่น เช่น อุปกรณ์ที่ชำรุด ใช้งานไม่ได้ หนังสือพิมพ์เก่า นิตยสาร วารสาร เป็นต้น โดยเฉพาะห้องที่อยู่เป็นประจำ ควรมีเฟอร์นิเจอร์และสิ่งของให้น้อยชิ้นที่สุด เพื่อจะได้ทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึง สอง เช็ดถูบริเวณที่มีฝุ่น และพื้นห้องด้วยน้ำยาทำความสะอาดหรือน้ำผสมสบู่ หรือผงซักฟอก และฆ่าเชื้อโรคด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ สาม ควรสร้างสุขนิสัยในการทำความสะอาดบ้าน และสถานที่ทำงานอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยการปลูกต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นใบเรียวเล็ก ชิ้นหยาบมีขน หรือผิวใบเหนียว เพื่อช่วยดักฝุ่น เช่น ทองอุไร ตะขบ จามจุรี โมก สนฉัตร เป็นต้นหรือการทำละอองน้ำฝอยเพื่อลดฝุ่นที่ลอยมาจากพื้น และ สี่ ลดหรือเลี่ยงกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นละอองเพิ่ม เช่นการจุดธูปเทียน การเผาขยะ การจุดเตาถ่าน การสูบบุหรี่ รวมทั้งการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ให้อยู่ในสภาพดีไม่ก่อให้เกิดควันดำเป็นต้น นอกจากนี้ขณะทำความสะอาดควรสวมถุงมือ หน้ากากปิดจมูกและปากทุกครั้ง เพื่อป้องกันการสูดฝุ่นเข้าสู่ร่างกาย